โอ้ฉันมาอยู่ไหนเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะ นี่มันคือเครื่องอะไรเหรอเนี่ย ลองกดดีไหมนะ ลองกดดีกว่า ชิบ เฮ้ย เฮ้ย อันดับธนูไปด้วย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ต้องเอาก็ได้ บอกว่าเราต้องจัดการวอร์เดน เอานะครับเอาไงครับโอ้ยวอร์เดน จัดการมัน โอ้ย หนีกันหนีกัน โอ้ยไม่ไหวว่ะ ใช้สไตล์ผมว่ะ มา อยู่ไหนอะ มา มา ตายซะ มา โอ้ย มองไม่เห็นเลย ไม่ โอ้ยมองไม่เห็นตาย โอ้ มา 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 ถอยลำถอยลำ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน นี่ไง รถถังไม่ไหว เราคงต้องไป โอ้ย เครื่องบิน โอ้ย อยู่ไหน โอ้ย วอร์เดนอยู่ไหน โอ้ มันอยู่ข้างล่าง เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย ยิง ยิง อะไรเนี่ย มันอยู่นู่น ยิงเลยยิงเลย ยิง เมื่อไหร่มันจะตายวะเนี่ย โอ้ยซอมบี้ โอ้ย ตาย มันตายยังวะเนี่ย เฮ้ย เจ้าวอร์เดน ไหน
ไม่ได้เขียน
ผมก็จัดการมันได้ โคตรเละเลย บาย ไปละ